บุคลิกภาพคิดว่าคืออะไรใครตอบได้คะบุคลิกภาพคือในความคิดของตัวเองนะคะในความคิดของตัวเองบุคลิกภาพหมายถึงอะไร หมายถึงอะไรคะยกมืออย่าลืมนะคะต้องบอกว่าใครที่จะตอบยกมือแล้วตอบได้
ค่ะ พวกนี้ในส่วน
บุคลิกภาพ
สิ่งที่แสดงออกมาเฉพาะตัว
ไม่ร้องเพลงอยู่ไหนละ เอาค่ะว่ามาเลยว่ามาเลย
คุณลักษณะเฉพาะตัว เออนั่นแหละ
ลักษณะเฉพาะตัวของแต่ละคนใช่ไหมที่แสดงออกเอาไปหนึ่งรางวัล ถูกเหมือนกันมีอีกไหมคะ มีอีกไหมคะที่คิดว่าหมายถึงบุคลิกภาพข้างหลังคะข้างหลัง มีไหมคะ
เป็นถ่ายมันจะถ่ายให้ดู
คิดว่ามันคืออะไรบุคลิกภาพในความคิดของเรานะคะไม่มีถูกไม่มีผิด มีไหมคะ ค่ะ
ลักษณะค่ะลักษณะ การแสดงออกของคนคนนั้นไม่ว่ามันจะเป็นความคิดการพูดการวาจาอะไรเนี่ยพฤติกรรม
การแสดงออกพฤติกรรมไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในใช่หมดเลยใช่ไหมคะโอเคเอาไปอีกหนึ่งรางวัลนะคะขอบคุณค่ะเรามาดูคำเฉลยแล้วกันนะคะว่ามันคืออะไรนะคะ บุคลิกภาพนะคะจะเป็นผลรวมค่ะผลรวมของทั้งรูปร่าง ร่างกายพฤติกรรมความรู้สึกเพราะฉะนั้นหมายถึงทั้งภายนอกและก็ภายในนะคะภายนอกปรับปรุงได้เร็วแต่ภายในต้องใช้เวลาเพราะภายในนี้เรามักจะใช้คำแทนบุคลิกภาพภายในว่า นิสัย เชื่อเลยนิสัยเนี่ยหรือบางคนอาจจะจัดหนักกว่านี้สันดานไปเลยใช่ไหมคะสันดานจริงๆอ่ะเขาบอกว่า ทีนี้บางคนไม่มีทำยังไงไม่เป็นไรค่ะเราไม่ได้ต้องการจะโชว์ตรงนั้นแต่ต้องการให้ ส่วนหน้าอกเราขยายออกเพื่อที่จะดึง ไหล่เราไปด้านหลังเพราะหลายคนก็จะเจอว่าห่อไหล่เดินตลอดเวลานะคะเราแค่ยืดกลับไปเท่านั้นเองนะคะเราจะรู้สึกว่าส่วนตรงนี้ตั้งขึ้นนิดนึงแต่ไม่ถึงกับ ไปเลยนะคะแอนอย่างนี้เสร็จเลยนะคะ ลูกค้าประชาชนเข้ามาตกใจหมดเพราะฉะนั้นเรายืนนะคะขาเราตรงนะคะลำตัวเราตรงหน้าเรามองตรงนะคะเราวางแขนข้างๆหรือประกบไว้ข้างหน้าได้นะคะจะจับข้อมือหรือกุมไว้ข้างหน้าก็ได้ถามว่าทำไมต้องยืนแบบนี้ลักษณะของเราเพื่อสร้างบุคลิกภาพที่ดีโดยเฉพาะในที่ทำงานเราควรจะทำนะคะลูกค้าเราต้องเรียกว่าลูกค้าหรือว่าประชาชนที่เข้ามาเห็นเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยเจ้าหน้าที่ที่นี่สุดยอดเลยว่ะบุคลิกภาพดีมากเลยน่าเชื่อถือนี่คือการสร้างความน่าเชื่อถือและเป็นการสร้างภาพให้เขาเกิดความเคารพศรัทธานะคะเวลาเราพูดอะไรเนี่ยจะป้องกันลูกปืนได้ด้วยนะคะหลายคนบอกเชิญลูกปืนเพราะนี่คือวิธีการยืนงั้นขอเชิญทุกท่านยืนขึ้นค่ะ ยืนให้สวยนะคะ ยืนให้สวยนะคะ อย่างที่ตุ๊กบอกนะคะ ถ้าขาเราติดแล้วมีปัญหา ขยับนิดนึง นะคะ ขาขยับนิดนึง ไหล่นะคะ ไหล่ยืดออกนิดนึงนะคะ วางมือข้างๆก็ได้หรือวางประกบข้างหน้าก็ได้แล้วแต่ความถนัดของเรานะคะ หน้ามองไปตรงๆ ลำคอเราพยายามตั้งให้ตรงนะคะ ไม่เชิดหน้าและไม่ก้มลงจนเกินไป ทำตัวเป็นถั่วงอกหัวโตกำลังบานขึ้นบานขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้ถ้าเราคิดว่าเราได้แล้วท่านี้หลับตาค่ะ หลับตาเลยนะคะ หลับตา ใครที่พายุหมุนขยับตัวด่วนค่ะ พายุหมุนก็คือขาของคุณยังไม่ได้ หน้าของคุณยังไม่ได้ ไหล่ของคุณยังไม่ได้นะคะ วางมือยังไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราขยับได้ทุกจุด จุดไหนที่ทำให้เราสั่นหรือทำให้เราไหวตัวนะคะ ขยับได้เลยนะคะ เดี๋ยวทุกจะเดินดูทีละท่านนะคะ